เซนโซระนะครับนะก็คงจะดูออกแหละว่าเป็นแบรนด์ที่ ผมภูมิใจนะครับในการที่ทำโลโก้นะครับให้กับทางบริษัทเบญจออยล์มากนะครับเพราะว่าเป็นโลโก้เป็นอะไรฮะเป็นภูเขานะครับแล้วก็มีพระจันทร์นะครับเรียกว่าเป็นสุดยอดอาหารเสริมก่อนนอนเลยนะครับที่จะทำให้หลับโคตรดีเนี่ยถ้าเราอยากให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่กินเมลาโทนินเข้าไปตรงๆเพราะถ้าเรากินเมลาโทนินเข้าไปตรงๆเนี่ยข้อเสียเนี่ยนะครับเมลาโทนินของร่างกายเราเองเนี่ยจะถูกกดลงครับเนื่องจากว่าสารเมลาโทนินที่เราทานเข้าไปเนี่ยโดยผ่านทางการกินแบบตรงๆเนี่ยนะมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหยุดการสร้างเมลาโทนินด้วยตัวเองเพราะว่ามันมีเมลาโทนินจากข้างนอกเข้าไปโอเคพอหยุดมันกลับมาสร้างใหม่ได้อันนี้ผมเคยคุยกับหมอหลินที่ไว้ใจแล้วนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยมันมีมากกว่าถ้าเราทานในสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นของตัวสร้างเมลาโทนินอีกทีหนึ่ง ถ้าเราทานเมลาโทนินเข้าไปตรงๆมันเหมือนเราฉีดเทสโทสเตอโรนเข้าไปตรงๆไข่ก็จะฝ่ออันนี้พูดกันตรงๆลูกอัณฑะจะฝ่อผลข้างเคียงมากมายใช้ไปนานๆร่างกายหยุดผลิตเทสโทสเตอโรนเองก็เหมือนกับเมลาโทนินบอกแล้วถ้าร่างกายเราได้รับอะไรมาจากข้างนอกมันจะผลิตเองจากข้างในทำไมถูกไหมฮะโอเคอย่างเช่นเทสโทสเตอโรนผมยกตัวอย่างวิธีการเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยออกกำลังกายแบบ HIIT training ก็คือแบบ high intensity squat deadlift compound lift ทำให้เทสโทสเตอโรนถูกสร้างขึ้นมาจากภายในไม่ต้องฉีดหรือกินจากภายนอกอันนี้มันจะยั่งยืนไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุฉันใดก็ฉันนั้นการกินเมลาโทนินไม่ใช่ไม่ดีแต่ผมเลิกกินมาหลายปีแล้วครับเนื่องจากมันไม่ได้ช่วยเรื่องการนอนเท่ากับการปรับในเรื่องอื่นที่ผมบอกมาแล้วทั้งหมดและอาหารเสริมที่เป็นอาหารเสริมที่ไม่ได้เป็นอาหารยานอนหลับแต่เป็นตัวที่สร้างสารตั้งต้นให้เรามีตัวเหล่านี้เยอะขึ้นจากธรรมชาติก็คือจากเหมือนอาหารนั่นเองดีสุดคือคุณก็ไปคั้นทาร์ตเชอรี่มาทานนะครับแต่ถ้ามันยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามันต้องไปหาทาร์ตเชอรี่แล้วต้องคั้นแล้วบางทีมันก็อาจจะปัสสาวะเยอะเพราะว่ามันเป็นน้ำนะอะไรก็ตามที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยให้ร่างกายเนี่ยผลิตขึ้นจากตัวเองเนี่ยจะดีกว่าใส่มันเข้าไปจากภายนอกเพราะว่ายิ่งใส่มันเข้าไปจากภายนอกเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกับไม่ธรรมชาติเท่านั้นนะครับทีนี้สรุปกันเรื่องทาร์ตเชอรี่นะครับ benefit อื่นๆหรือประโยชน์อื่นๆยังมีอีกมหาศาลนะครับออกกำลังแล้วร่างกายเราฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามี antioxidant มหาศาล antioxidant นี่เป็นตัวทำให้ร่างกายฟื้นฟูหลังออกกำลังนะครับแล้วก็ช่วยให้อารมณ์ดี cognitive function คือสมองดีหัวใจดีนะครับและสำคัญมากช่วยเรื่องเกาต์เพราะผมเนี่ยเคยเป็นเกาต์นะครับช่วยให้ uric acid หรือว่ากรดยูริกในร่างกายของเราเนี่ยมันลดลงจากทาร์ตเชอรี่นะครับ